ได้รับดีควายเมนต์จากลูกค้านะที่เขาหาวิทยากรว่าเด้ยววันนี้เขาเป็นตัวแทนจําหน่ายเป็นร้อยที่เลยเป็นสินค้าอย่างหนึ่งนะแต่ว่าตัวแทนจําหน่ายเขาเนี่ยขายแค่ออฟไลน์อย่างเดียวเขาจะทายัางไงถึงให้ตัวแทนจําหน่ายเขามีความรู้เรื่องออนไลน์และเริ่มขายสินค้าออนไลน์ได้โอเคแหละอาหารสัตว์อาหารสุนัขอาหารแมวอะไรเงี้ยออฟไลน์ก็กยังสําคัญอยู่ยังจําเป็นอยู่ แต่อนาคตเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะซื้อออนไลน์กันมากขึ้นหรืออย่างน้อยช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมคนเปลี่ยนก็ไปซื้อออนไลน์กันมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องปรับตัวเราในแง่ของการขายของออนไลน์เราในฐานะพนักงานหรือเซลล์หรือว่าจะเป็นเซลแอดมินที่อนาคตเนี่ยเรามีโอกาสได้เข้าไปขายไปผู้คลีตรงนี้มากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทําตัวของเราให้เป็นเชิงลุกด้วย ว่าวันนี้เราจะทํางานในตําแหน่งอาชีพอะไรก็ตามนะครับให้เรานึกภาพความสําเร็จในอดีตอย่างถ้าเกิดเซลล์เนี่ยจะนึกได้ง่ายหน่อยก็คือนึกถึงยอดขายที่เราปิดได้ครั้งที่แล้วถูกไหมฮะโปรเจกต์ใหญ่ที่เราเคยปิดได้นะฮะความชื่นชมที่ลูกค้าเคยชมเราหรัวหน้าผู้บริหารเคยชมเราเนี่ยอันนี้คือคอนเสิร์ในอดีตทุกครั้งที่เราท้อเนี่ยให้เรานึกถึงตรงนี้ทุกครั้งนะครับแล้วใจเราจะฟูแล้วเราก็จะพร้อมไปคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง คนที่เป็นนักขายเก่งอ่ะไม่จําเป็นต้องเป็นคนที่เป็นเอ็นโทรเวิร์ดคนที่เป็นอินโทรเวิร์ดก็สามารถเป็นนักขายที่ประสบความสาเร็จได้นะครับบางคนไม่ชอบเซลล์พูดเก่งพูดเยอะนะแต่เขาชอบคนที่รับฟังเขาเพราะฉะนั้นมันโยงกับเรื่องอินโทรเวิร์ดยังไงตรงที่ว่าคนที่เป็นอินโทรเวิร์ดเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะก็ได้แต่เขาถามบางคําถามให้ฉลาดถามให้ช้าอ่ะแล้วก็ถามให้ลูกค้าตอบแล้วก็ฟังลูกค้าเก่ง รวบรวมคําพูดนะฮะว่าคําพูดไหนเนี่ยประโยคไหนไม่ควรใช้กับลูกค้านะฮะประโยคแรกครับที่เราไม่ควรใช้กับลูกค้าครับก็คือบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะคะที่ฉันไม่เห็นด้วยนะคะนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่เราไม่เห็นด้วยกับลูกค้าเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่อยู่คนในฝั่งของลูกค้านะครับที่ลูกค้าบอกมาครับว่าราคาแพงครับผมเห็นด้วยครับรายอื่นก็บอกว่าแพงครับแต่ผมขออนุญาตแชร์จากอีกมุมมองหนึ่งได้ไหมครับว่าร้านอาหารที่อยู่ในโซนหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าราคาเราแพงครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้ไหมครว่าท so ําไมก็ถึงมามาซื out, so so ้อบริการจนเป็นลูกค้าประจําเวลาลูกค้าเขาพูดถึงเรื่องราคาเราอย่างเดียวอ่ะร้านค้าจะซื้อกับเราอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถบอกได้ว่าสินค้าของเราอ่ะบล็อกด็อกที่ติแคทเนี่ยต่างกับยี่ห้อคู่แข่งอย่างไงในห้องตลาดอย่างไงครับลูกค้าก็จะมาเจาะเรื่องราคาอย่างเดียวปัญหาว่าอ๋อมันก็ดูไม่ต่างกันน่ะอย่างนั้นก็เอาราคาถูกมาแล้วกันแต่ถ้าเกิดเราสามารถบอกข้อแตกต่างของเราได้นะลูกค้าก็จะมองข้ามเรื่องราคาไป เห็นไหมคนที่เป็นพวก MC อ่ะตามโฟนบูธต่างๆพวกนี้เขาจะใช้เสียงสูงเสียงดังเพราะว่าดึงความสนใจนะฮะเราเองก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการคุยกับลูกค้าเนี่ยบทประโยคเปิดบทสนทนาหรือไม่ว่าจะเป็นบททักทายสวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปเฮียอะไรเงี้ยบทแรกเนี่ยสวัสดีครับไปเฮียอะไรเงี้ยมันก็เบาๆปหนอยสวัสดีครับไปเฮียอะไรเงี้ยเห็นไหมมันดูแตกต่างมันดูสดใสมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็เหมือนกันแต่เราไม่ได้ใช้เสียงดังตลอดนะเพราะถ้าเกิดใช้เสียงดังตลอดมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ กดหูหน่าตำคาญเพราะนั้นนี้ใช้เหมาะสมเนาะคือ f a c t ตอร์ลิเนี่ยสมัยเรียนเนี่ยถ้าเกิดเราจําได้เราจะรู้สึกว่าเวลาเราเรียนวิชาเรียนข้ามนี้ไปอ่ะส่วนใหญ่ก็จะลืมเราก็ต้องไปอ่านหนังสือทวนก่อนสอบถ้าเกิดเราไปเล่าแบบนี้กับลูกค้าฟังมันก็เกิดแบบเดียวกันเลยฮะเราไปเล่าสเปคเกี่ยวกับสินค้าเราเราไปเล่านู่นนี่เกี่ยวกับตัวราคาเราตัวนู่นตัวนี้ครับลูกค้าเขาฟังแป๊บเดียวแล้วพอเราออกจากร้านเขาเขาก็ลืมไปละ เราก็ต้องมีการโทรไปฟอลโล่ไปรื้อฟื้นไปอะไรกันอีกนะฮะมันจะไม่ค่อยได้ผลมันก็เลยมีเทคนิคการใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นสตอรี่เทลลิงก็คือเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องให้ให้เหมือนกับว่าคนฟังอ่ะเกิดมีอารมณ์ร่วมด้วยนะฮะอย่างเมื่อสตีฟจ็อบส์ก็ยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างหนึ่งเขาพีเซ้นไอแพดไอโฟนอะไรก็ตามเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเออมันว้าวนะมันมีเรื่องราวผมได้แกะออกมาเป็นโมเดลทั้งหมด4อันซึ่งเดี๋ยววันนี้จะให้พวกเราฝึกด้วยเนี่ยเรามเเเอลลลืงด้กกยในนโโค็ี มันจะมีสเต็ปด้วยกันทังศศ้งหมดสี่วโอเคอ่ะ,อะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยแล้วก็เล่าเรื่องเล่าของเราให้เพื่อนฟังหน่อยวันที่เราไปถึงที่เวียดนามค่ะจากที่เราวัวต่งปีน่ะกลายเป็นว่าเราก็สรุปก,กับมันแล้วก็ไปถายของกับคนเวียดนามด้วยด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเวียดนามบางส่วนที่เรางูลปลาได้ สวัสดีค่ะชื่อเบลนะคะหัสดีกล้องสุลการค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทบุฟฟาโลเพดแคร์ค่ะตำแหน่งเป็นผู้จัดการแผนกขายในประเทศค่ะก็วันนี้ได้เข้ามาเรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่นะคะอาจารย์โทนี่วันนี้ ให้ความรู้ดีมากเลยค่ะก็คือทําให้เรามีเทคนิคในการไปขายของกับลูกค้าแล้วก็ทําให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆใ,ในวันนี้ค่ะที่เรายังอาจจะรู้บ้างหรือว่ายังไม่รู้เลยก็มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นม,ม,มีสกิลมากขึ้นค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะลองเข้าขอเรียนกับอาจารย์โทนี่แล้วจะได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายเลยค่ะสวัสดีครับผมปอนพัทรพงษ์เจริญมาศครับตำแหน่งเซลล์ของบริษัทบูฟ alo เพชรแครครับ คือวันนี้ผมได้มาเรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่เนาะอาจารย์โทนี่สอนเทคนิคการขายได้ดีมากเลยครับบางเรื่องที่ผมไม่ทราบผมได้เทคนิคใหม่ๆเพื่อไปคุยกับลูกค้าเพราะอาจารย์โทนี่ครับที่ชอบในคอร์สที่เรียนวันนี้นะครับก็เรื่อง n d s e t g o a ้ mindset คิดยังไงให้ให้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะครับทาให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้นในการขายผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ไม่โอกาสได้เรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่เนาะก็อยากให้ลองดู คุณจะทําให้คุณมีทักษะกติในการขายที่ดีขึ้นพัฒน,นาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับสวัสดีค่ะบีแสงระวีนะคะฝ่ายขายบริษัทบูฟา a โล่เพ c a แคร์ค่ะวันนี้นะคะได้เข้ามาอบรมกับคอร์สของอาจารย์โทนี่นะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็วันนี้ได้รับทั้งทักษะของด้านของการขายเ,เป็นการทบทวนตัวเองภายในตัวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทำให้สนุกตื่นเต้นไปกับกิจกรรมร่วมๆกับเพื่อนๆ ด้วยนะคะซึ่งมันสามารถนำไปปรับใช้กับการทำง,งานของของเราได้เลยนะคะให้ดีขึ้นใครที่สนใจนะคะอยากจะฝึกนะคะในเรื่องของด้านการขายนะคะข้อของอาจารย์โทนี่นะคะเป็นข้อที่ดีมากๆค่ะอยากให้เพื่อนๆนะคะลองเข้ามาสัมผัสดูนะคะ สวัสดีครับผมป้านนะครับอาทิรวีกัลยาพึกครับตำแหน่งเป็นพนักงานขายนะครับเซลล์นะครับของบริษัทบูฟาโลเพสแคร์ครับก็วันนี้เรียนกับอาจารย์โทนี่ได้ความรู้มากขึ้นเยอะครับเทคนิคดีๆเอาไปประยุกต์ใช้ในการขายได้จริงครับมีกิจกรรมให้ร่วมด้วยก็คือได้ความรู้แล้วก็ได้ของแจกไปด้วยก็คือได้ร่วมสนุก กับกิจกรรมไปด้วยแล้วก็อยากเชิญชวนนะครับคนที่สนใจเรียนกับอาจารย์โทนี่นะครับได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมากครับแนะนําว่าให้เข้ามาเรียนแล้วก็จะได้เทคนิคดีๆจากอาจารย์นะครับสวัสดีครับผมรัติกรเลิศประบูนนะครับก็เป็นเซลล์ที่นี่นะครับเป็นเคียร์เคามีเนเจอร์จากบริษัทบูฟาโลเพดแคร์จำกัดนะครับก็วันนี้ที่ได้เรียนกับอาจารย์โทนี่นะครับก็ได้เรียนรู้ความรู้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโกลฟ์ม์เซตฟิกมาเซตนะครับเรื่องความไว้วางใจและเทคนิคต่างๆนะครับ จะมีเทคนิคหลายๆอย่างขจัดข้อโต้แย้งหลายๆอย่างที่สามารถนาไปปรับใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับขจัดข้อโต้แยง้งในกิจกรรมที่ไม่สามารถขจัดข้อโต้แย้งกับลูกค้าได้นะครับหน้าง,งานเราควรจะทํายังไงที่จะปิดการขายได้กับลูกค้าหน้าร้านลูกค้าไม่ว่างอ,อาจารย์โทนี่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับหวังว่าถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็สนใจติดต่อกับอาจารย์โทนี่เทพการขายได้เลยนะครับ